สวัสดีครับ ความคิดจากสมอง นายสมาน ปิ่นคำ ต่อไปอยากให้ไฟฟ้าไร้สาย ไม่ต้องมีเสา ไม่ต้องมีสาย มีแม่สถานี วิ่งเข้าไปในบ้าน มีจอที่หน้าบ้าน จอจ่ายไฟ มีโปรแกรม ไฟหน้าบ้าน ห้องรับแขก ห้องนอน ห้องน้ำ รอบๆบ้าน จะใช้แบบจอ เปิดแบบรีโมทหรือ หน้าจอแบบกด พอวิ่งยิงเข้ามาจากสถานีเข้ามาในบ้าน มาถึงก็กดรีโมทหรือกดหน้าจอ แค่นี้ใช้แสงเลเซอร์ ไม่ต้องมีต่อสายไฟไม่ต้องมีสวิตช์ ไม่ต้องมีเสาเกลื่อนกลาดทั่วประเทศ สายไฟระยุงระยะทั่วประเทศไทยก็จะไม่มี ผมมีความคิดแบบนี้ครับสมาชิกครับสวัสดีครับ